บ้านนับดาว เห็นมาก น่ารักมากๆมองออกไปเห็นดาวแน่ๆ
มันเงียบสงบมาก ดีองศามันพอดี
คืออลังการมากๆ
ธรรมชาติยิ่งใหญ่มาก มันคุ้มค่ามากจริงๆค่ะ
ข้างทางสวยมากๆเลยอะนึกว่าอยู่แบบไปทางเหนือหรือไปทางแบบเพชรบูรณ์อะไรแบบนั้นนะคะ สวยทั้งสองฝั่งเลย แล้วเราก็มาถึงที่พัก ตรงนี้เป็นโฮมสเตย์ที่ชื่อว่าบ้านนับดาวค่ะ คือดีมากจริงๆ วุ๊บ นี่ บ้านนับดาว
พอเดินเข้ามามันเงียบสงบมาก เราเห็นภูเขารอบข้าง เราได้ยินเสียงนก
บ้านนับดาวมีสี่หลังแล้วก็เปิดเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ กระจกที่เห็นอย่างนั้นเห็นไหมคะ ข้างนอกนั้น ก็คือเมื่อนอนเนี่ยมองออกไปอ่ะ สามารถจะมองเห็นดาวแล้วก็เหมือนแบบเห็นเป็นทางช้างเผือกอย่างนั้นเลยนะ เยี่ยมยอดไปเลยเจ๋งมาก น่ารักมากๆ ดู นี่คือสีหลังของเรา ว้าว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 อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้
คือมันแบบแปลกใจมากบ้านที่เห็นใช่ไหมคะ กับธรรมชาติแตกต่างแต่ลงตัว
อากาศดีมาก เหมือนแบบเย็นสบายตลอด เหมือนแบบทางเหนือ นี่คือข้างในนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่า
คุณพ่อสวัสดีค่ะ เหมือนกับที่นี่จะมองเห็นดาว ในวันที่ฟ้าอากาศดีๆไม่ได้เห็นทางช้างเผือกเลยใช่ไหมคะฟ้าเปิด
ใช่ใช่ วันที่เป็นฟ้าเปิด มีหลายๆคนที่มาแล้วก็เห็นนะเขาได้ภาพไปไปเห็นนี่
เห็นใช่ไหมคะ นี่นะคะ เจ้าของตัวจริง <laughs>
พอทักเข้ามาในห้องใช่ไหมคะ จะรู้สึกว่า คือเขาใช้คำว่าที่นี่เป็นโฮมสเตย์อะเป็นโฮมสเตย์ที่แบบ luxury มากๆ
ซึ่งก็คือเตียงจะเป็นแบบนี้ แล้วพอที่เวลาที่เรานอนเนี่ย ก็คือเหมือนกับเราอ่ะนอนมองดาวได้ตลอดทั้งคืนเลยเจ๋งมากเลยอะค่ะเกือบจะรอบทิศเลย
ใช่จะเห็นได้หมด
แต่คือแน่ๆคือเรานอนไปเนี่ย มองออกไปเนี่ย เห็นดาวแน่ๆ เป็นพาโนรามาที่เป็นพาโนรามาแบบพาโนรามามุมสูง
จุดเนี้ยคือแบบดีองศามันพอดีเลยอะ
ที่นี่เปิดมานานหรือยังคะคุณพ่อ
เพิ่งเปิดเดือนพฤศจิกาครับแล้วก็พอดีมาเจอโควิดก็เลยหยุดไปพักหนึ่ง
โอ้ บ้านอ่ะสี่หลัง ซึ่งบ้านสี่หลังเนี้ยจะเหมือนกันแหละ ที่สำคัญคือต้องสามารถมองเห็นเหมือน สามร้อยหกสิบ องศาขึ้นไปข้างบน แล้วก็มองเห็นดาวได้แบบนั้นนะคะ แล้วก็ทุกห้องเนี่ยก็จะมีระเบียงนะ เตียงก็เป็นแบบนี้ ก็จะมีผ้าขนหนูให้ นี่นะคะ หมอน เวลาที่เรานอนเนี่ย เราจะเห็นอะไรบ้าง อืม ไปเห็นอย่างเงี้ย ทั้งคืนอ่ะ ได้นอนนับดาวแล้วก็คือนี่เลยนะ สามร้อยหกสิบ องศาเลยอะ step เนี่ยเดินลงมาหนึ่ง step ปึ้งก็จะเป็นโซนแบบ มีเหมือนแบบโต๊ะญี่ปุ่นนั่งจิบกาแฟพอจากตรงนี้มันก็จะเป็นบันได ตึงตึงตึง บันไดก็เอ่อตรงนี้ก็จะเป็นโซนของห้องน้ำล้างหนุ่งล้างหน้าวางกระเป๋านี่นะเป็นสัดส่วนนี่ห้องน้ำเหมือนแบบญี่ปุ่นเลยเนาะก็จะแยกระหว่างห้องสุขา แล้วก็เป็นยก step ขึ้นมาหนึ่ง step ขึ้นมาก็จะเป็นโซนอาบน้ำ shower บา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 ข้างบนเห็นไหมคะตรงนั้นก็เปิดขึ้นไปได้ด้วยนะสามารถเห็นดาวจากห้องน้ำได้เหมือนกันพาดูระเบียงหน่อยประตูบานสไลด์อย่างนี้เปิดออกมาเจอกับอะไรบ้างนี่ คือพูดง่ายๆก็จริงๆแล้วอะบ้านนับดาวเนี่ยเขาเหมือนอยู่ท่ามกลางขุนเขานะเห็นไหมคะนี่ก็จะเป็นแบบเนินเขา อันนี้คือด้านข้างบ้านคือน่าต้องบอกว่ามีสี่หลังใช่ไหมซึ่งในสี่หลังเนี้ยก็จะหันหน้าทิศออกไปต่างๆกันอันนี้ก็เดินอ้อมระเบียงมานี่มีบ่อน้ำข้างหน้านี่ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งอีกสองหลังที่เหลือก็คือจะหันคือแบบส่วนตัวมากๆอ่ะตรงกลางก็เป็นจุดแบบแคมปิ้งบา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 เหมือนทางเหนือเลยเหมือนกันเนาะ
ห้องพักชอบมากสำหรับที่นี่นะคะมีสี่ห้องแล้วก็มีสี่วิวใครที่มาไม่ว่าจะพักบ้านหลังไหนนะสวยทุกห้องอย่างที่เห็นค่ะ
ก็คือ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ สามศูนย์หนึ่งหนึ่ง ใช่ไหมคือเส้นทางนี้ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่ที่ต่างกันออกไป
สองทาง ตรงเนี้ยจะมีความ
ใช่ไหม
เหมือนเหมือนเลี่ยงเมืองขึ้นเขาแล้วก็
ภูคงภูเขาอันนี้อันนี้ซึ่ง
ลงขึ้นแล้วก็ลง
ซึ่งเราตรงนี้
อันนี้จะธรรมชาติล้วนๆเดี๋ยวเราไปธรรมชาติล้วน
อันเนี้ยซึ่งเราจะไปธรรมชาติล้วนๆกับแฟนรายการนะเราจะได้บุกเบิกสิ่งนี้ไปไปพร้อมๆกัน
ๆอ่าใช่
ไลเซนส์สี่ศูนย์ศูนย์สี่เนี่ยเราก็เราน่าจะเก็บจุดชมวิวภูเขาเหล่ากออะไรต่างๆนานาได้
ไปเรื่อยๆไปน้ำตก
ใช่
เดี๋ยวไปไปเดินด้วย
trekking ใช่เป็นแบบ trekking เลย trekking เลยแล้วก็สายใยรักเลยอ่ะ
สักหน่อยสักหน่อยอ่าอ่า feeling ใหม่
ระหว่างทางภูเขาสวยมากเราก็ได้สิ่งนี้เราตกขอลงไปเก็บภาพนิดนึงเดี๋ยวเราถ่ายรูปไปช็อตนึงให้เห็นว่าสิ่งที่ได้มาคืออะไรแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาบอกพิกัดกันนะ
ไปไหนมาฮะ
ไอเหมือนญี่ปุ่นเลยมันสำปะหลังตรงร่องอย่างนี้เป็นเป็น curve แล้วเห็นภูเขาอยู่อย่างนี้เลยอ่ะดีงามดีงามตรงนี้บอกพิกัดนิดนึงก็คือนี่โรงเรียนบ้านบุ้งอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีบ้านบุ้ง
บ้านบุ่ง
อันนี้คือเส้นสี่ศูนย์ศูนย์สี่
สี่ศูนย์สี่
ตามเส้นทางเราจะเจอสิ่งเหล่านี้
ใช่ใช่
เนาะ ไป น้ำตกผาล่มเย็นเนี่ยนะคะคือยังไม่ทันถึงน้ำตกอ่ะมันจะมีจุดที่สามารถที่จะเห็นได้เลยแล้วก็ไม่มั่นใจเหมือนกันตรงนี้คือจุดชมวิวบ้านใต้นะคะซึ่งมาดูกันว่าสิ่งนี้ที่เราจะเห็นคืออะไร อ๋อ นั่นไง โอ้เยี่ยมยอดสวยมาก นั่นไงน้ำตก ตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดชมวิว ซึ่งก็สามารถที่จะเห็น น้ำตกตรงนี้แล้วก็จะมีจุดบริการพักที่พัก เข้าห้องน้ำแล้วก็จะเห็นแบบวิวภูเขา แต่ว่าถ้าฝนตกนะคะ น่าจะเป็นหมอก อันนี้คือเป็นถือเป็นน้ำจิ้มที่ได้เห็นจากข้างนอก แต่เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกัน เราเนี่ยจะต้องเดินเข้าไปในเส้นทางที่มันก็สะดวกจากที่น็อตโตได้เห็นจากตรงนี้นะ และนี่คือ the gang ของเรา เราเป็นหัวหน้าทีมในการเดินป่าไป ไปกัน
ตรงที่เราจอดจะมาชมวิวคือทางเข้าน้ำตก ถ้าใครมามันไม่ได้เป็นเหมือนแบบทางเข้าน้ำตกเป็นแบบอุทยานที่เราเคยไปแบบนั้น
เส้นทางก็เดินสบายค่ะ เป็นทางเดินอย่างนี้ไปเรื่อยๆ สวยๆ ทางเดินก็เดินสะดวกนะ แล้วก็เขาก็มีราวให้จับ เฮ้ย นี่เราเห็น step ข้างล่างนะ เฮ้ย สวยมาก อเมซอนสุดๆ เราต้องข้ามสิ่งนี้ไปแบบนี้ ขึ้นไปนู้นเป็นแอ่งต่างๆ สวยงาม เดี๋ยวเราขอรูปกลางนี้นิดนึงดีกว่า
โอ้โหมันอุดมสมบูรณ์มากๆ นี่เป็นแค่จุดแรกนะคะ จุดที่เราเห็นอะจากตรงนี้อะคือที่เห็นตรงนู้น แล้วเราก็ได้เห็นทางขึ้นไปค่ะ เราก็แบบมองขึ้นไปแล้วแบบ เฮ้ย เราจะขึ้นไปได้ไหม
วิธีการตักกะของขั้นบันไดที่เล็กขนาดนี้คือ ตรงนี้มันจะสูงขึ้นไปประมาณนี้ กล้องเนี้ยเก็บแพท
อันนี้เขาเรียกว่า
ขั้นบันไดเหรอ ก็คือว่าถ้าเดินไม่นี่คือตกเด้อ ราวบันไดหรือขั้นบันไดวะ ปะ ควรเดินทางต่อ
คือมันไม่เชิงท้อ แต่มันเหมือนแบบเราจะได้ไปเห็นอะไรบนนั้น แต่พอแบบมันพ้นโค้งตรงนั้นขึ้นไปอ่ะ โอ้ my god สวยมาก
คืออลังการมากๆ วิธีการที่ตกเป็นฝอยละอองแบบเหมือนเพชรลงมา
ธรรมชาติยิ่งใหญ่มาก เราอะตัวเล็กนิดเดียวจริงๆ เหมือนกับเราไปอยู่บนนั้นแล้วก็ให้แบบธรรมชาติเยียวยาเรา เราไปฟังเสียงน้ำตก เสียงธรรมชาติ เข้าไปสูดอากาศเต็มปอด มันคุ้มค่ากับ สี่ร้อย เมตรนี้มากจริงๆค่ะ มันมีช่องว่าง มีช่วงเวลาที่ทำให้เราอะหยุดฟังเสียงคนอื่นบ้างแมลงนกอะไรอย่างงี้นะหรือจะเป็นผู้คนก็ตามแต่เราได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นเราได้ฟังเสียงคนอื่นมากขึ้นด้วยน็อตโตะว่าเส้นทางนี้เป็นหนึ่งเส้นทางของจังหวัดอุทัยธานีที่แบบคุ้มค่าตื่นมากๆ
อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ Make Awake นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด See First ด้วยมีอะไรจะได้ไปแจ้งเตือนถึงหน้าบ้านเลย กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกันด้วยค่ะสำหรับ channel ของ Nott นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งมีอะไรจะได้ไปแจ้งเตือนกันถึงหน้าบ้านนะจ๊ะ
วันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะเดินทางไปที่จังหวัดอุทัยธานีสิ่งที่เกิดขึ้นคือน็อตโตะพิมปวี ลืมเอาทุกอย่างมาในสิ่งนั้น blush on ต้องมีและปากต้องมีซึ่งไม่มีทั้งสองสิ่งนั้นเลย แล้วก็ขาดไม่ได้เลย เรามากับเฮิร์ตเหมือนเดิมโอ้โหแบร์นี่เฮิร์ต
ที่ให้บริการครับผม
นี่ ก็จอดให้เราพำนักหา เซเว่นอีเลฟเว่นในการซื้อเครื่องประทินหน้า เงินก็ไม่มีด้วยค่ะว่ากัน